ถึงเวลาหลานชายหลับ เมียนเฮียนเก็บของเล่นแล้ว หัวฟูอยู่ เอาเสร็จแล้วจ้า ถูบ้านจักหน่อยก่อนพี่น้อง หลับแล้วสองสมิง บ้านก็เมือก ยายก็เมือก ตอนนี้เข้าสู่โหมด อ่า นางทาส นางทาสเคยได้เบิ่งบ่อีเย็นนางทาสอ่ะ นี่ล่ะ โหมดนางทาส ซื้อเย็นเด้อซื้อเย็น ก็เลยได้เข้าสู่โหมดนางทาส หลานน้อยหลับแล้วหลานใหญ่หลับแล้ว เพิ่นช่วงแลงเพิ่นบ่นอนกันเลย ผู้อ้ายก็บ่นอนปิดเทอมแล้วบ่ยอมนอน กินข้าวแล้วอาบน้ำให้หลับ ตอนนี้ยายก็เลยเข้าสู่โหมดนางทาสถูบ้านก็จักหน่อยหนึ่ง มัน เนี่ย หลานเล่นหลานกิน บ้านหลังน้อยๆก็ ถูบ่เหลี่ยมพี่น้องเอ้ยเมียแล้ว <laughs> เมียแล้ว